สีตัวนี้เป็นสีใหม่ที่มีชื่อว่า Amethyst Shmear ก็เป็น Shmear แบบนึงแล้วกัน เรียกว่าเป็นตัว Top of the Line อีกอันหนึ่งมี top เยอะเพราะว่า option เขาจะหลากหลายนะสังเกตว่าตัวนี้จะแปลกตาตรงมันมีสวิตช์ไอ้3อันเนี่ยอันแรกจะเป็นเปิดปิด Mid Boost อันที่ 2 จะเป็นเขาเรียกว่าเปิดให้ตัว neck กับตัว bridge มันใช้พร้อมกัน สมมติถ้าตัวผมเป็นเจ้าของกีตาร์ตัวนี้ไอเสียงเนี้ยได้ใช้ อีกอันหนึงจะเป็นปรับ Series แล้วก็ Parallel ของตัว Bridge Pickup สมมุติ Parallel ก็ลอง Boost Mid Boost นะครับ เรียกว่ามันคงมีคำจำกัดความไม่ได้มากกว่านั้นแล้วกันนะ เพราะว่า ใหญ่นะ <laughs> มันพูดถึงกีตาร์ป่าวะ <laughs> ใหญ่หนาชัดเด้งนะครับ ก็อย่างที่บอกฮะ Lamborghini สำหรับกีตาร์นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบ James Tyler กันอีกแล้วนะฮะ ตัวนี้ Studio Elite HDX นะครับ สี Amethyst Shmear ครับ James Tyler ตัวนี้นะฮะก็จะพูดยังไงดี เรียกว่าเป็นตัว Top of the Line อีกอันหนึ่งมี top เยอะเพราะว่า option เขาจะหลากหลายนะสังเกตว่าตัวนี้จะแปลกตาตรงมันมีสวิตช์ไอ้3อันเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายไปทีละอย่างนะครับ สีตัวนี้เป็นสีใหม่ที่มีชื่อว่า Amethyst Shmear ก็เป็น Shmear แบบนึงแล้วกัน ผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไง เพราะมันก็สำหรับผมนะรีวิวมาหลายตัวเนี่ยมันสวยเหมือนกันหมดนะครับ มีความเขาเรียกว่ามี detail สีแปลกอย่างตัวนี้มันจะมีขาวที่เป็นมุกในมุกเนี่ยมันก็จะมองเข้าไปเหมือนมีสีดำเหมือนเป็นหินอ่อนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมี texture ที่เป็นสีเงินแบบเป็นเงินเกล็ด เกล็ดเกล็ดเงินเงินแล้วก็มีแบบ สีม่วงที่มันละลายอยู่ตรงกลางแบบโอ้โหมัน คือไอลายพวกนี้ของ James Tyler เนี่ยจริงๆเอามาทำเป็นแบบเป็นกรอบรูปนะขายได้ <laughs> ผมมันสวยมากเลยนะ มันเป็นงานที่แบบดู mystery มากเลยดูมันแบบมันที่สวงอ่ะมันทำยังไงวะเนี่ยนะฮะ ตัวนี้สวยมากนะครับ คอเป็น Bird Eye Maple ด้วยนะฮะ สเปคสวยนะครับผมว่ากันที่สเปคกันก่อนเลยตัวนี้ body เป็น Alder นะครับAlder นะฮะ คอเป็นอย่างที่เมื่อกี้พูดคือเป็น Bird Eye Maple ทั้ง fingerboard และทั้งคอนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวกันนะ แยกชิ้นนะครับ แยกชิ้นนะฮะ shape คอเป็น ST59 นะครับ ก็กำลังดีค่อนข้างไปทางหนา แต่ว่ากลมๆหน่อยจับแล้วแบบกระชับกระชับมือหน่อยนะฮะ fret เป็นเรียกว่าเป็น wide tall นะครับ คือทั้งกว้างและสูงนะฮะ มีทำ edge scallop มาแบบ หรูหราสวยงามงานเนียบนิ่งสไตล์แบบกีตาร์แบบ super premium เอาเลยนะกันซุปเปอร์คาร์นี่คือ Lamborghini ของกีตาร์พูดง่ายๆนะฮะ inlay ก็จะเป็นสีม่วงแบบสัมพันธ์กับสีทั้ง pickguard แล้วก็สี body นะครับ สวยงามนะฮะ ตัว bridge ก็เป็น G2TS ของ James Tyler เองนะครับ ส่วนลูกบิดก็แน่นอนเป็น Hipshot Locking นะฮะ ตามมาตรฐานนะครับ Pick up Configuration นะครับ hum sing sing นะฮะตัว Single Coil 2ตัวเป็น JTS 5500 ตัว Bridge เป็น Super นะฮะ1 Volume 1 Tone นะครับ Mid Boost Switch Control นะฮะ Switch Selector 5 ทาง 3 สวิตช์เนี่ยจะเป็นอันแรกจะเป็นเปิดปิด Mid Boost อันที่ 2 จะเป็นเขาเรียกว่าเปิด ให้ตัว Neck กับตัว Bridge มันใช้พร้อมกันเดี๋ยวฟังตอน test เสียงนะฮะ อีกอันนึงจะเป็นปรับ Series แล้วก็ Parallel ของตัว Bridge Pickup ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับ โอเค ทีนี้มาลองทดสอบกัน โดยผมจะบายพาสทั้ง 3 สวิตช์นี้ไปก่อนนะครับ เราฟังเสียง Pick Up pure ๆแบบปกติก่อนนะ เริ่มจากใน Pick Up เสียง clean นะครับ นะบริบูรณ์นะ เด้งสไตล์ James Tyler นะ ไอที่ไม่อะไรนะคืองาน fret หายห่วง ชัดทุก fret กดจะไม่ถึงแล้ว <laughs> ชัดไปหมด นะฮะแก๊กผสม2ตัวนะครับ ตัว middle นะครับ ชัดไปหมดนะฮะสองตัวนี้นะครับผสมกันเนาะ จะสังเกตว่าเสียง balance ของแต่ละปิกอัพเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นรุ่นยอดฮิตเขาเรียกว่าเป็นเซตปิกอัพยอดฮิตของ James Tyler อยู่แล้วฉะนั้นแบบไม่มีปัญหาเรื่อง balance เลยนะครับเนี่ยเขาตั้งปิกอัพนี่ใกล้ๆสายพอๆกันนะเหมือนระยะมันพอๆกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่แปลก จะมีตัว bridge มาตัว bridge เลยแล้วกันที่แน่นอนเป็น humbucker มันก็เอาพุทจะกระโดดขึ้นมาเล็กน้อยแต่ไม่แปลก เทียบกับ neck ตัวหลังก็จะ mid range เยอะกว่าแรงกว่านิดหน่อย คราวนี้มาดูที่สวิตช์นะครับเริ่มจากง่ายๆตัวแรกแน่นอนเป็น mid boost อันนี้ผมเปิด mid ขึ้นมาสักแบบครึ่งหนึ่งนะไม่ต้องแรงมากนะฮะ มันก็จะ mellow ขึ้นนวลๆทู่ขึ้นนิดนึง เทียบกับไม่เปิด ในกรณีที่เราไปเจอเราปรับเสียง clean ที่มันแบบ ใสมากๆเราอยากให้มันอยู่ดีๆมันหนาขึ้นมาหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ มาที่ตัวกลางอย่างที่เมื่อกี้บอกคือมันจะเป็นสวิตช์ที่จะเปิดปิกอัพตัว neck กับ bridge ขึ้นมาพร้อมกันคือคาไว้เลยนะสมมติว่าเราอยู่ที่ตำแหน่ง neck ใช่ไหมครับ เท่ากับ position ที่ 1 กับ 5 เสียงไม่เปลี่ยน เพราะมันจะกลายเป็นตัวนี้กับตัวนี้ผสมกันอยู่แล้ว พอมันเป็นไอ้3แก๊กกลางก็แน่นอนรวมทั้ง3ตัวเลย ฉะนั้นหมายความว่าแก๊กที่ 2 3 4 ก็จะเสียงเหมือนเดิม นะเสียงเหมือนเดิม ก็เรียกว่าเพิ่ม ability หรือความ variety ของเสียงเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะ รวมกันหมดเพราะดีเหมือนกันนะ เทียบกับผสมระหว่างตัวนี้ อันนี้มันจะ glassy กว่าแป๋นๆอันนี้จะนุ่ม แต่นุ่มแต่อยู่เขาเรียกว่า frequency มันดันอยู่ได้พอดี คือถ้าอย่างสมมติถ้าตัวผมเป็นเจ้าของกีตาร์ตัวนี้ไอเสียงเนี้ยได้ใช้ เนี่ยฟังดี เนี่ยฟังดีฟังดีอ่ะลองปิดไป นะมันจะบิดไปแต่มันมี character ที่มันทำให้สามารถแบบภาษาดนตรีเรียกว่า fit in the mix ได้อะไรประมาณนั้นนะครับเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีนะที่เป็นกีตาร์ James Tyler ตัวแรกที่ผมจับแล้วมันมีฟังก์ชันนี้นะฮะส่วนตัวหลัง จะ control เฉพาะ bridge pickup นะครับจากเดิมที่เป็นซีรีส์ จะกลายเป็น parallel เสียงจะกึ่งกึ่ง single coil แต่ว่าไม่จีเวลาเราเจอพวกเสียง overdrive เอาง่ายว่าเสียง pick up มันเหมือนคล้ายๆมันสลับ phase กัน หรือว่าเราผสมกับ 2 ตัวนี้ตัวหลังเป็น parallel mode จะมีความ Strat แต่ถ้าปลดกลับมามันก็จะหนา มาฟังเสียงแตกกันครับ ก็ตามสไตล์ของ James Tyler นะฮะ อ้วนใหญ่ หนา เด้ง ชัดเอาง่ายๆมันก็เป็นความแปลกที่มันแบบมันออกมารวมกันได้ยังไงไม่รู้ <laughs> เนี่ยชัดหมดเลย แต่แบบ เปลี่ยนไปตามน้ำหนักดีด อ่ะลองตัวหลังเป็น parallel เลย อ่ะแป้นขึ้นมาหน่อย สมมุติ parallel แล้วลอง boost mid boost นะครับ มาลองอันกลางนะที่ เป็นตัวนี้กับตัวนี้จะ on ไว้ตลอดเวลา เนี่ยเสียงเข้า overdrive แล้วเท่ แก๊กนี่ที่มารวมทั้ง3ตัวนะฮะ เรียกว่าเป็นเสียงพิเศษเสียงพิเศษ อันนี้เป็น neck pickup แบบปกตินะฮะผมไม่ได้เปิดเลยนะ สังเกตว่า เนื้อเสียงมันแบบ นะ ใหญ่ไปหมด แก๊กผสม2ตัวนะครับ เนี่ยผสมยังใหญ่เลย แก๊กกลางเนี่ยปกติผมไม่ค่อยชอบเล่นนะถ้าเป็นเสียงปิกอัพตัวกลางเพียวๆนะแต่นี่แบบ นะครับก็ เรียกว่ามันคงมีคำจำกัดความไม่ได้มากกว่านั้นแล้วกันนะเพราะว่า ใหญ่นะ <laughs> มันพูดถึงกีตาร์ป่าวะ ใหญ่หนาชัดเด้งนะครับก็อย่างที่บอกฮะ Lamborghini สำหรับกีตาร์นะครับก็สำหรับ James Tyler นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย iGuitar นะครับยังมีอีกหลากหลายเขาเรียกว่า option สามารถเข้ามาคุยกับทางพนักงานได้อย่างเช่นตัวนี้คือ option ที่แบบ ไม่รู้แน่ใจว่ามันชนเพดานเรื่องสำหรับผมมันคือชนแล้วแหละเพราะมันถ้าเติมสวิตช์อีกน่าจะใช้ไม่รู้เรื่องแล้วนะฮะเพราะนี่มันก็คือแบบ อยากหลากหลายมากแล้วนะครับก็ลองดูโอเควันนี้ประมาณนี้เจอใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ